สวัสดีครับ ก็หลังจากที่ตระเวนกินดื่มไปหลายที่นะครับอ่าโดยเฉพาะ Taproom นะครับ Brewery ทั้งหลายแหล่ craft beer นะครับอ่าแล้วก็เพิ่งมานึกขึ้นได้ว่าควรจะทำคลิปนะครับ ก็ ก็เลยตอนนี้อยู่ที่อ่าที่เคนอ่ะไม่ใช่เคนฮะ เป็นเรนตันฮะ เมืองเรนตันนะครับ แล้วก็กำลังจะมาแวะดื่มที่หนึ่งนะครับ บรรยากาศแถวนี้ก็สวยงามครับ เงียบๆ บ้านเมืองดูดีครับ สถาปัตยกรรมตึกรามบ้านช่องดูดีมากนะครับผม นะครับ ก็ยังไงก็คอยติดตามนะครับผมสำหรับคนที่ชอบคราฟต์เบียร์นะครับ taproom brewery นะครับในอเมริกาแล้วก็เรามีเวลาอีกแป๊บเดียวนิดเดียวเดี๋ยวเราก็ต้องไปญี่ปุ่นแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ไปตระเวนเบียร์ที่ญี่ปุ่นกันนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูคลิปแรกของเราก่อนเลยนะครับผมกับนี่เลยนะครับ Four General อ่า Brewing นะครับผม ไปกันเลยครับ